ทดสอบสวัสดีทดสอบ สวัสดีครับ มาละมาละ สวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายๆเย็นๆของวันนี้นะครับวันนี้วันที่31นะครับ เปิดไลฟ์ปุ๊บ10ล้อก็เอาซะแล้วนะฮะ ขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะครับวันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะเพราะว่าเรากำลังรีโนเวทร้านกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมน้องโอ๊ตนะครับที่ปรึกษาการขายร้านรถ AK คานะครับที่นี่นะครับมีของสวยของดีบริการทุกท่านอยู่นะครับวันนี้ ยอดขายไม่ถึงก็เลยต้องมาเป็นแม่บ้านนะครับเดี๋ยวเรามาปัดฝุ่นกันวันนี้เนาะก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็สำหรับใครที่หลงเข้ามาดูไลฟ์นะครับ <laughs> หลงเข้ามาดูหน่อยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์เคาะจงเคาะใจกดติดตามด้วยนะครับวันนี้เรามีทั้งหมด2ช่องทางเนาะมีทั้งบ้านฟ้าและบ้านดำนะครับและสำหรับไม่ว่าลูกค้าจะมาจากบ้านไหนนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็บ้านเขียวมาเลยนะครับบ้านเขียวมาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ว้าไปดูคอมเมนต์บ้านดำแล้วกันแล้วเดี๋ยวน้องดูบ้านฟ้านะ สักครู่นะครับเพราะเพิ่งเปิดมาโอเค สนใจก็นี่เลยนี่เลยนี่เลยมุมนี้มุมนี้มุมนี้นะครับสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านครับและสำหรับไลฟ์ของเราวันนี้นะครับไฮไลท์ของเราสวยๆดีๆแบบนี้นะครับ7ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับวันนี้มาอัปเดตสต็อกหน่อยเพราะว่า ไวเหลือเกินนะครับอย่างที่เห็นนะครับเริ่มโล่งๆไปแล้วนะครับก็มาเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับใครที่สนใจรถไหนนอกจากรถไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับ ไลค์มาเอ้ยไม่ใช่ไลค์มาคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ มีทุกอย่างที่เป็นความพิเศษสำหรับทุกท่านนะครับนี่ รถสวยๆนะครับปัดฝุ่นให้เลยดีๆอย่างนี้นะฮะออกรถเพียงแค่1ใบเขียวเท่านั้นนะครับหรือจะเอาเป็นแคมเปญพิเศษนะครับ 0.99 มีให้นะครับ 0.99 3 ปี 36 เดือน 1.99 4 ปี 48 เดือนมีเงื่อนไขที่กำหนดไว้อยู่ทักมาสอบถามไว้ก่อนนะครับ สวัสดีพี่ดักจากบ้านดำนะครับพี่ดัก2222 AT Premium กี่บาท สด ยังไม่มี ยาริส ATIV ตอนนี้ยังไม่มีมีแค่สปอร์ตกับสมาร์ทนะครับ 400,000 กว่าเองนะครับสนใจบ้านเขียวมาได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่า อยากได้ AT Premium บ้านเขียวมารอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวของเข้าแล้วผมจะรีบให้แอดมินเขาส่งให้นะครับ ฝากด้วยนะครับผมมาและสำหรับไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับ มีทั้ง2คัน 2 สไตล์นะครับ สีเทาคันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เป็นรุ่น Smart นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Smart ส่วนสีขาวตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมความแตกต่างระหว่างรุ่น Smart และรุ่นพรีเมียมนะครับ เปิดตัวมาปุ๊บแล้วนะครับ Toyota Veloz นะครับ เป็น 1.5 CVT 7 Seat รถอเนกประสงค์ขนาดกลาง 7 ที่นั่งนะครับ เปิดมาทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน ด้านซ้ายนี้เป็นตัว Smart ส่วนด้านขวาพ่อหนุ่มสีขาวคันนี้เป็นพรีเมียม เปิดตัวมาทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ขออนุญาตถอดแมสก่อน พูดแล้วมันอื้อเสียงไม่สะใจนะครับ เดี๋ยวผมสู้กับฝุ่นควันเอาเองนะครับคุณผู้ชมอยู่บ้านรอได้เลยนะครับ พี่นักเขาถามราคาประมาณไม่ทราบครับ น่าจะประมาณอ๋อ5นิดๆ5นิดๆ5นิดๆอยู่ที่ปีอีกทีหนึ่งนะครับ22 23 24ว่ากันไปนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นพรีเมียมนะ และสำหรับ Veloz นะครับ เดี๋ยวขอเข้าไฮไลท์ก่อน ขอเข้าไฮไลท์ก่อน เดี๋ยวมันจะงงกันนะครับ นี่หนึ่งใบเขียวเท่านั้นนะพี่ พี่ได้รถปี 2023 แท้ ทักมานะครับ ทักมาอยากได้อะไรเพิ่มจัดไปนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีตามที่แจ้งเมื่อกี้ไป หรือจะเอาแบบหนึ่งใบเขียวของท่านนะครับ ชิวๆสบายๆสองคันนี้เข้าเกณฑ์หมดเลยลูกค้ามีเครดิตนะครับหนึ่งใบเขียวเท่านั้น คันนี้ ผ่อนหมื่นนิดๆหมื่นนิดๆคือไม่ได้ว่า12,000 13,000นะ พี่ดูแค่นี้นะครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้เข้าศูนย์ให้ก่อนส่งมอบ warranty ของศูนย์ยังเหลืออยู่เพราะรถป้ายแดงไม่ใช่รถป้ายแดง รถปีใหม่ รถปี 23 นะครับ warranty ของศูนย์ยังเหลืออยู่ และไมล์แค่หมื่นเดียวนะครับ มาชมงานรอบคันเลยนะครับ ถามว่าความต่างของมันคืออะไรนะครับ และแน่เลยคือลายล้อนะครับ หลายๆท่านมองผิวเผินแล้วจะรู้สึกว่า มันต่างยังไงวะ ดูไม่ออกเลยนะครับ ที่ผมสังเกตก็คือนี่ ที่ศึกษาคร่าวๆก็คือลายล้อดีไซน์เนาะแล้วก็แก้มข้างนะครับ ตัวพรีเมียมจะมีอันนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ blind spot แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ตัว Smart นี่จะไม่ค่อยไม่มีนะครับ แต่ส่วนตัวพรีเมียมนี่มีแล้วนะครับ ต่างกันแค่นี้ต่างกันไม่เยอะมาก เครื่องยนต์เดียวกัน เครื่องยนต์เดียวกัน ไซส์เดียวกัน ความสูงความยาวความใหญ่เท่ากันนะครับ แต่ที่สำคัญมาดูสภาพรถก่อนได้เลยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใครไม่สะดวกมา ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวรถให้ชม วันที่เอารถไปส่งไม่ตรงปก ยกเลิกได้ทันที พร้อมค่าเสียเวลาให้ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า รับประกันนะครับ รถสวยแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจก็ทักสอบถามมาได้เลยที่บ้านเขียวนะครับ สอบถามข้อมูลการออกรถได้นะครับ อยากได้เงื่อนไขไหนก็ทักมาเลยนะครับ ซื้อสดไหมหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์นะครับ ทักมาเลยทักมาเลย <coughs> ยินดีให้บริการนะครับ และเรื่องของจอนะครับ จอกลาง ถ้าเป็น Smart จอกลางจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าพรีเมียมจอจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องเป็น 2NR 2NR ก็เครื่องยนต์ 1,500 นะครับ 1,500 NA นะครับ ขับดีไม่ได้ กินน้ำมันขนาดนั้นนะครับ รถใช้ดีนะครับ เครื่องนี้ก็ต่อยอดมาจาก Vios นั่นเองนะครับ 2NR ฝาขาว Duo VVTi นะครับ นี่พี่ดูมี wireless ให้แล้วนะ wireless ให้แล้ว แล้วก็อันนี้โอ้น่ารักจังเลยนี่ก็ซิล่านะฮะกุญแจ wireless มีเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีเกียร์ดึงตรงนะครับ เป็นหัวเกียร์ใหม่ เกียร์ดึงตรง รับประกันรถนะครับ ไม่รับรถชนตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมย้อมแมวกรอเลขไมล์ทุกกรณี สามารถนำรถไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้นะครับ เช็คตามแบรนด์นะ เช็คตามแบรนด์ รับรถไปแล้วภายใน1เดือนเช็คได้เลย หรือระหว่างที่มาดูรถพาผมไปที่ศูนย์ด้วยกันเลยก็ได้นะครับ เลขไมล์นะฮะ ไมล์แท้นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยไปเช็คศูนย์ได้นะครับ มาลองขับก่อนได้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เวลอสตัวนี้รุ่น Smart นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ รถสวย7ที่นั่งขนาดกลางนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะได้รถแบบนี้เพื่อ ไปบรรจุผู้โดยสารอย่างเดียว ความพิเศษของมันมีเยอะกว่านี้ครับ นอกจากจะเป็น รถที่นั่ง7ที่นั่งแล้วเนี่ย อย่างที่บอกเนาะรถมันคือรถอเนกประสงค์ขนาดกลางนะครับ เป็น MPV Multi Purpose ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเป็น MPV นะครับ มันพับเบาะได้นะคุณผู้ชม ใส่ของได้อีกนะครับ ผ่านใส่ของได้อีกนะครับ มีหลายอย่างให้ เลือกสรรนอกจากว่าเอ้ยผู้โดยสารมาก็เชิญครับเชิญนั่งกันตามสบาย หรือว่าถ้าไม่ได้มีผู้โดยสารเยอะแต่ว่าไปซื้อของห้างสรรพสินค้าเยอะมาหน่อยก็ใส่ไปเลยพี่ใส่ไปเลยกันฝนด้วยนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับรางเริงครบหมดเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับล่องชงล่องชิดนะครับครบหมดทุกกระบวนความนะครับ เร่เข้ามาเลยนะครับ สิ้นเดือนนี้หวังว่าพรุ่งนี้จะมีเศรษฐีสักท่านหนึ่ง พรุ่งนี้ไง4 โมง4 โมงครึ่งเลยมีเศรษฐีทักมานะฮะก็จัดมาเลยพี่จัดมาเลยขอเน้นๆนะครับ ใครจะไปรู้พี่หารู้ไหมนะครับ ลูกค้า FC ของผมหลายท่านโชคดีกับร้านผมไปเยอะแล้ว จริง อ๋อผมจะบอกให้ นอกจากคุณจะไปเสี่ยงดวงอะไรกันแบบนั้นแล้วนะฮะอย่าลืมนะร้านผมก็มี พรุ่งนี้รอชมได้เลยนะครับ2ตัว3ตัวว่ากันไป ตัวอย่างเช่น อย่างนี้93ก็รอถ้าใครรอ3ตัวก็493นะครับ ใครรู้ตัวได้ก่อน รีบแจ้งแอดมินนะรางวัลมีจำกัด ยิงตรงผมบอกว่า transfer direct นี่อังกฤษนะอังกฤษนะ พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน นั่นแหละกิจกรรมสนุกสนานนะครับพี่ลูกค้าที่ออกรถกับ AK Car ไปนะครับเล่นได้ทุกคนนะครับขอแค่ทำตามกติกานะครับแชร์ให้เรียบร้อยอะไรก็เรียบร้อยรอลุ้นอย่างเดียวนะครับ เล่นได้จนกว่าคุณจะขายรถคันนั้นนะผมบอกให้ก่อนนะ จริงไหม เฮ้ยตันก็เป็นลูกค้าแล้วนี่โอ้ลูกค้าครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจนะครับผมฝากด้วยนะพี่นะ ห้องเครื่อง สวยใสไร้สิวนะครับอย่างที่บอกนะครับรถจมน้ำไม่มีถ้าจมน้ำไม่เหลือแล้วครับขัดยังไงก็ไม่ออกนะครับเพราะเป็นผมผมก็ขี้เกียจขัดครับมันไม่ออกจริงๆพี่สนิมผมบอกให้ <coughs> มันออกยากมากนะครับ นี่ เหล็กเหลือกอะไรสวยงามหมดทุกอย่างนะครับ สวยทุกคันดันทุกเคสพร้อมจบทุกเงื่อนไขนี่ไม่ได้พูดนานแล้วนะคอนเซปต์เนี้ย ดู สวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชม กระโหลกโช้คไม่ยุบนะครับหัวน็อตไม่ขยับสนองความร้อนเดิมนะครับ ดูไลฟ์ของผมสนุกสนานเฮฮาสอบถามรุ่นรถได้ทักมาเซลได้ปกตินะครับผมไม่ซีเรียสสบายๆอย่าไปเครียดพี่คนเราดูรถดูไลฟ์นะครับปกติชิวๆนะครับอยากรู้อะไรอยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยตัวนี้รุ่น Smart รุ่น Smart นะครับ655นะครับใครดูผ่อนอยู่แล้วอย่าไปดูราคาพี่ดูดอกเบี้ยของผมก่อนมีระบุในสัญญาชัดเจนผมลืมบอกนะนอกจาก3ปี4ปีพี่อยากได้ยังไงบอกมานะครับ3ปี4ปี5ปี6ปี7ปีนะครับ3ปกติไม่มีตอนนี้มีแล้วนะครับยาวสุด7ปี สวยๆแบบนี้ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 3.99 นะครับอันนี้คือ1ใบเขียวนะ1ใบเขียวนะครับอยากได้อะไรเพิ่มเติมทักมานะครับ จัดให้นะครับคุณผู้ชมครับมา คันต่อไปนะครับสุดหล่อคันนี้เป็น Toyota Veloz นะครับ 1.5 7 Seat เหมือนกันนะครับเป็น รุ่นพรีเมียมนะครับรุ่นพรีเมียมก็คือตัวท็อปของเขาแหละนะครับตัวนี้นะครับกำลังสวยนะครับพี่รถปี 23 อีกแล้ว รถปี 23 อีกแล้วพี่ดูไมล์หมื่นกว่าเองนะพี่นะ ไมล์หมื่นกว่าเองนะครับอันนี้เหยียบมาอีกนิดนึงผ่อน11,000 11,000นิดๆนะพี่แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ทักมานะครับ เยอะบอกเลยว่าอีกเยอะนะครับ กล้อง ความต่างก็คือมีกล้องแล้วน้องคันนี้ถ้าเป็นพรีเมียมนะครับน้องจะมีกล้องรอบคันด้วยนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ต้องแจ้งนะครับมาดูตัวรถได้เลยนะครับ ยางรัดตัวก็เป็น Bridgestone อยู่นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับกล้องรอบคันไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ ก็จะต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับออปชั่นของเขาเนาะ นี่สวยๆนะครับสวยๆใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะครับยินดีให้บริการทุกท่านครับยินดีให้บริการเลยนะ ทางบ้านฟ้าบ้านดำนะครับสอบถามได้เลยนะครับหรือจะสอบถามเอ้ยน้องพรุ่งนี้มีเลขแนะนำไหมนะครับไม่แน่นะไม่แน่นะ ไม่แน่นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ครับพี่ครับพอดีผมไลฟ์สดอยู่ครับพี่โทรกลับได้ไหม ครับขอบคุณครับ โอเคขออภัยด้วยนะครับมาต่อ ถ้าตัวนี้ก็อันนี้เดี๋ยวเอาไปด้วยเลยนะครับกันลงกันรอยนะครับกันลงกันรอยอันนี้เอาไปเลยนะครับ รถสวยรถดีแบบนี้นะครับ ครบหมดทุกอย่างนะครับถามว่ายางอะไหล่อยู่ไหนยางอะไหล่อยู่ข้างล่างนะอันนี้ก็คือที่ปิดไว้อยู่ก็เปิดมาแล้วก็ขันเอายางอะไหล่ข้างล่างได้นะครับมีทุกคันมีทุกคันนะครับ อุปกรณ์มีครบหมดทุกอย่างนะครับ รางน้ำทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ มาลองขับได้อันนี้มันออกแบบมาสำหรับสาย ที่เยอะ สมาชิกในครอบครัวเยอะแต่ว่า ไม่อยากได้รถที่แบบว่ามันใหญ่เกินไปพวก Fortuner อะไรพวกนี้เนาะ อยากได้แบบเนี้ยประมาณเนี้ยรู้สึกว่าโอเคแล้วขับก็ไม่ยากไม่เหนื่อยมากไม่เหนื่อยผู้ขับมากอย่างเช่นผู้หญิงคุณผู้หญิงอะไรอย่างนี้หรือว่าคุณผู้ชายที่แบบใช้ชีวิตในเมืองก็ไม่ได้ไปไหนมากนะครับข้ามจังหวัดนี้นิดหน่อยๆอะไรอย่างนี้ตอบโจทย์พี่ตอบโจทย์นะครับ รุ่นใหม่พวกนี้มันจะมีแอร์ตอนกลางแล้วนะครับพี่ไม่ต้องซีเรียสนะมันไม่เหมือนยุคก่อนนะฮะ แอร์นี่ครบเลยนะครับและแอร์เย็นด้วยนะพี่ขอโทษนะแอร์เย็นด้วยนะคุณผู้ชม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ อเนกประสงค์พิสงของเขานะครับนอกจากจะตามที่แจ้งไปนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนเบาะในการนอนได้ด้วยเอา เปลี่ยนเบาะในการนอนได้นะเนี่ย เราก็ adapt มานิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็นอนหัวอยู่ที่ข้างหลังสุดแล้วก็อันนี้ก็ปรับแล้วก็ยืดนอนยาวได้เลย อันนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับนอนในรถได้ผมบอกให้นะครับสายแคมปิ้งนะสายแคมปิ้งนะ ไม่ได้แคมปิ้งนะฮะเอาจริงๆคือเมียไล่นะฮะเมียไล่ออกมานอนนอกบ้านนะฮะทำได้ <laughs> ทำได้ทำได้บอกคุณผู้ชายไว้ก่อนนะฮะ เผื่อเหตุจำเป็นได้ใช้นะครับ นี่อันนี้ก็คือจอมอนิเตอร์กลางนะครับสำหรับตัวท็อปแล้วก็หน้าปัดคนละอย่างกันนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปชัดเจนนะไม่ 17,000 นะครับโคตรน้อย โคตรน้อยนะครับ ไม่แท้ รับประกันได้นะครับ รถสวยรถดีแบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่หลงเข้ามาก็ฝากร้านของผมไว้อีกร้านหนึ่งไม่ได้อ้อมอกอ้อมใจนะครับ นอกจากจะมาชมรถสวยๆแบบนี้แล้วมาปรึกษาเงื่อนไขการออกรถได้นะครับ ปรึกษากันก่อนได้เผื่อสักวันหนึ่งเราอาจจะได้มาเป็นครอบครัว AK คากันนะครับผมปิดได้แล้วครับ <laughs> เอาละฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับ อ๋อลืมห้องเครื่องขอโทษครับพี่ครับผมขอโทษครับ ลืมห้องเครื่องซะเลยแหมมาเลยนะใครที่อยากชมอะไรเพิ่มเติมก็ทักมารอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวชมกันวันนี้นะครับสบายสบายนะครับVVTi นะครับ 2NR นะครับ เครื่องนี้การันตีความทนอยู่แล้วนะครับ การันตีความทนอยู่แล้ว รถสีขาวข้างในก็ต้องสีนี้นะครับสีเดิมๆของเขานะครับไม่ได้กลับสีอะไรมาทั้งสิ้นนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับ นี่เครื่องสดใสไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่เป็นสนิมเพราะผมบอกในแรกว่าผมไม่รับรถชนนะครับไม่รับรถย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขี้เกียจมันมีปัญหาที่หลังนะครับเราไม่อยากให้ร้านเสียชื่อเสียงนะครับ เนี่ยครับดูแลอย่างนี้ก็ทุกวันนะครับก็ มีน้องๆคอยทำความสะอาดไว้อยู่แล้วบางคนมาอย่างเมื่อเช้าเนาะ มาก็บอกโอ้ยน้องร้านรถ กิฟจังวะแน่นอนพี่ <laughs> มีเด็กเช็ดรถ <laughs> นะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของความสะอาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ first impression นะครับอย่างใจเขาใจเราพี่เข้ามาร้านปุ๊บพี่เจอรถฝุ่นเขอะอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกไม่โอเคแล้วถูกต้องไหมนะครับมาอย่างนี้ดีกว่าพี่มาดูรถสวยๆใสๆแบบนี้นะครับพร้อมวิ่งพร้อมใช้งานนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ Veloz ตอนนี้เหลือสีขาวเป็นพรีเมียมสีเทา silver เป็น smart นะครับรักอันไหนชอบอันไหนจัดไปนะครับอยากได้เงื่อนไขไหนทักมาก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้ รถ Toyota Generation ใหม่มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ Veloz อย่างนี้ Yaris Cross ก็มีให้นะครับ Corolla Cross มาสักหน่อยดีกว่าตอนนี้นะครับ ไหนๆก็พูดถึงแล้ว Generation ใหม่นะครับเมื่อกี้เป็น Veloz เนาะอันนี้เป็น Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid นะครับตอนนี้ถึงจุดที่ต้องเรียกว่า พี่เอาสีอะไรครับ พี่ดู สี silver สวยๆแบบนี้ตัวนี้ premium safety นะพี่ขอโทษนะตัวท็อปนะ มีซันรูฟนะครับ รถปี 20.21 ไมล์แค่40,000 กว่านะครับ 795,000 ผ่อน 13,000 อยากได้อะไรทักมานะครับหรือน้องดำนะครับน้องดำ ใครชอบสีไหนไปสีนั้นนะครับผมบอกแล้วว่า คุณพี่เอาสีอะไรครับ ตัวนี้ 755,000 ปี 21 แท้ ไมล์ 70,000 นิดๆนะครับรับประกันไมล์แท้ออกรถแค่1ใบเขียวนะครับหรือจะเป็นคันนี้นะครับ เชื่อยัง เชื่อผมยัง ตัวนี้เป็นเชียงใหม่แท้นะครับ ปี 21 นะครับ ปี 21 ก็เป็นพรีเมียมนะครับ ตัวนี้เป็นรองท็อป 699 Corolla Cross Hybrid นะครับพรีเมียมอะไรก็เกิดขึ้นได้ราคา 699,000 นะครับ 699,000 มาเยอะหน่อยผมตั้งถูกนะพี่ผมบอกก่อนนะ ให้ไวนะครับ ให้ไวนะ อีกคันนึงฝากด้วยนะครับ อันนี้อยากขายมากเลยนะครับ สีแดงนะครับ รักสีไหน ทักมา ทักมา แดงขาวดำเทานะครับ แดงขาวดำเทาครบหมดนะครับ ครบหมดนะครับ อยากชมอะไรเพิ่มเติมนะครับ บอกได้นะครับ ยาริสนะครับ generation ใหม่มาลืมมาลืมเลยนะครับ เทา metallic สีแดง Black Loupe มีหมดนะครับ สีขาวก็มีนะ สีขาวก็มีนะครับโตโยต้าแบรนด์นี้นะครับ ซื้อง่ายขายคล่อง <coughs> จบเลย แบรนด์หลักกันเนาะแบรนด์หลักนะครับ Fortuner ก็มีไล่ตั้งแต่อะไร ยาริสเอทีมยาริสแฮชแบ็กเวลอสโคโรล่าคอสโคโรล่าอะไรวะ ไม่ใช่โคโรล่าอ๋อโคโรล่าออติสยาริสคอสแคมรี่รีโวฟอร์จูเนอร์เอาพาดโอ้โห ไม่เกือบหมดแล้วนะ <laughs> มีกี่รุ่นเกือบหมดแล้วนะ เหลือซูเปอร์หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ เวนจูรี่ใช่ เวนจูรี่เอาเวนจูรี่ก็มี คอมพิวเตอร์อีก เอาไฮลักแชมป์นะครับ ไอที่ว่าใหม่มากนะครับ ผมก็มีมาแล้ว เชียงใหม่มือเดียว ผมเป็นคนขายเองไม่8,000มาดิมา มาดิมา มีทุกอย่างแล้วจริง ๆ นะครับ อ่ะ ดูอ่ะ ไม่เชื่อ อ่ะ ยาริคอสอ่ะ ไอที่ว่ามาใหม่ๆอ่ะ ตัวท็อปสุดนะเนี่ยพรีเมียม Black Loupe ด้วย อ่ะ ใหม่พอไหม เห็นป้ายแดงมาแล้ว อยากได้คุ้มๆ เลี้ยวมา เลี้ยวมา ผมบอกเลย เลี้ยวมาได้เลย อ่ะซิตี้นะครับซิตี้ก็มีฝั่ง Honda บ้าง เดี๋ยวน้อยใจ จริงๆ มีหลายแบรนด์นะพี่ โตโยต้า Honda Ford Nissan มินิ BM Mercedes นั่น ครบหมดนะครับ ครบหมด นี่พูดเหมือนเป็นเซลล์โตโยเลยอะแต่มีจริงมีจริงมีครบจริงนะครับ มีครบจริง ไล่ตั้งแต่อีโคคาร์ยันนวดอะรถตู้นั่นนะนี่ถ้าโตโยทำรถถังมา นี่มีรถถังขายแล้วเนี่ย อยากชมรุ่นไหนบอกมานะครับ ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันนะครับ ไปเที่ยวกันหน่อย วันนี้ก็วันดี วันมหาโชคนะครับมีเลิกดีทั้งหมด3ประการ ผมไม่รู้ว่าจริงไหมนะแต่วันนี้ลูกค้าก็รับรถเยอะนะเป็น7เป็น8เป็น9คันแหละ เดี๋ยวมาเย็นนี้คันหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าอลังการมากนะครับนี่ เติมสต็อกให้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับใครที่สนใจก็ มาดูรถได้นะครับ มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะผมบอกเลยนะครับ หรือจะดูเนี่ยอะฟอร์ดเนี่ย พี่กระบะฟอร์ด Wildtrak 4ประตูตัวสูงเครื่องเสียงทำหมดแต่งอย่างดี ยังไม่ถึง400,000เลยพี่ 300,000 กว่า 300,000 กว่าได้รถกระบะแบบนี้แล้วนะครับ ก็กระแสมาแน่นอนนะครับซึ่งพวกผมก็เพิ่งได้พักกันเองนะครับอย่างที่บอกใกล้สงกรานต์แล้วนะครับเขาก็มาดูรถกันอยากได้รถก่อนสงกรานต์นั้นนะครับผมนี่ตัวเหม็นเหงื่อมากเลยวันนี้เสื้อขึ้นเกลือแล้วนะครับ บอกเลยว่า อลังการนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็มีจองกันยับเลยนะฮะนี่ก็เพิ่งมานะพี่ดูเนี่ยยังไม่ได้ล้างเลยกระจองแล้วอ่ะ นี่ยังอยู่นะ Fortuner สีขาวมุก วัยรุ่นสีขาว Fortuner Pajero MU-X Dionic มา โอ้ยคอมเมนต์มาแล้วหลักบ้านดำพี่ธนากรนะครับสวัสดีครับพี่สุดหล่อเขาถามว่า Xpander หน่อยครับ
ข้างในมันมีอยู่ตรงนั้น
ได้นึกว่าเดินนึกว่าต้องเดินเป็นหน้าร้านซะแล้วอุตส่าห์เดินมา <laughs> มาเลยครับพี่ Xpander ผมเริ่มต้นที่ 400,000 ปลายๆพี่ มาเถอะตัวนี้จะเป็น Xpander Cross 585,000 รถปี 2020 แท้นะครับ Xpander Cross นะไม่ใช่ GT นะพี่ ผ่อนยังไม่ถึงหมื่นเลยหนึ่งใบเขียวนะครับสนใจมาดูรถได้หรือถ้าเกิดว่าอยู่ไกลก็เดี๋ยวผมรีวิวให้ได้นะครับอ่ะนี่เลยที่ผมบอกนะครับ Xpander 1.5 GT เมื่อกี้ V-Ross นะครับอันนี้ก็เป็นคู่แข่งอย่างเป็นทางการ Mitsubishi นะฮะ ตัวของ Xpander 1.5 GT พี่ครับเหลือ 465,000 แล้วพี่ผ่อนยังถึง 8,000 เลยรถปี 18 เอา แถมป.1 ให้อีก เอา Xpander ตอนผมมาเป็นเซลล์ก๊อกก่อยปีที่แล้วนะครับเป็นเด็กน้อยพี่ 500,000 กว่า ตอนนี้ผมลดมาเหลือ 465 นะครับ พี่อะไรเนี่ยพี่ TWA ทวัฒคอน ทวะคอนอ่านผิดขอไปนะครับ1999มีฮาวอลไหมครับ
โอ้
ฮาวอนะใจก็เอ็นเอียงไปอยู่นะพี่ว่างั้นว่างี้เลยพี่ผมไม่ได้บูลลี่อะไรรถใช้โคตรดีผมบอกให้แล้วศูนย์บริการดีด้วยกาแฟก็อร่อยนะครับขนมก็อร่อยแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ ผมเข้าศูนย์ที่นั่นให้ด้วยนะครับ ยังไงพี่บ้านเขียวมารอก่อนได้เลยนะพี่นะฮาวอตอนนี้โอ้โหหายากมากนะครับ หายากมาก
มาไวไปไว
ไม่ว่าใช่ แต่เด็กมันยังบอกเลยเนี่ยมาไวไปไวไอโจเลออนเนี่ยตัวดีเลยตัวอัลต้าอูขับโคตรดีพี่ขับโคตรดีจริง พี่เกตผมอยากเห็น Honda 3 ดอ ว้าว
ว้าว
EG เลยเหรอพี่ EG ผมขอโทษด้วยจริงๆคืออันนี้รู้จักกันอยู่แล้วแหละแต่จะบอกว่า3ดอคือมันหายากใช่มันรถเก็บแล้วเพราะว่าราคาตอนนี้ไฟแนนซ์ก็ไม่กี่หมื่นแต่ว่าราคาขายจริงก็ยังแสนอยู่นะฮะถ้ายังอยากได้เดิมๆแบบเดิมๆเดิมๆสมัยพี่โพสอานนท์ ก็มีเกือบล้านแล้วตอนนี้นะครับ3ดอเอาว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อย่างที่รู้กันนะรถมันปีมันค่อนข้างลึกนะครับยังไม่มีแต่ถ้ามีผมบอกเลยว่าร้านแตก ซีวิก3ดออ่ะ พี่โพสอานนท์อ่ะ สมัยที่พี่เขาไปหาพี่มอสปฏิภาณกับพี่เต๋าอ่ะรุ่นนั้นแหละรุ่นนั้นแหละจี๊ดจี๊ดล้อกงจักรอ่ะล้อกงจักรอ่ะ โคตรคลาสสิก เครื่องเทคนะต้องเป็นเครื่องเทคนะถ้าเครื่องคาบูไม่จี๊ดต้องเครื่อง B16 ยังไม่มีนะอยากชมรถอะไรเพิ่มเติมก็จัดไปนะครับ นี่ก็ ขอสักทีเถอะคันเนี้ย ขอสักทีดิขอสักทีดิ โคตรสวยพี่จอ Android กล้องบันทึกติดลำโพงมาอย่างดีนะครับหูแตกผมบอกเลยหูแตกสงกรานต์นี้ไม่ถึง 400,000 นะครับพี่ได้ Ford Wildtrak เกียร์ออโต้แล้วนะครับยางแม็กซิกโคตรสวยยางสภาพดีอยู่ล้อแม็กแต่งมาเรียบร้อยเครื่องเสียงแต่งมาด้วยนะครับจอ Android กล้องบันทึกครบหมดนะครับ 300,000 กว่าบาทเอง 300,000 กว่าบาทเอง สาวกฟอร์ดรู้ดีนะครับตอนป้ายแดงราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะฮะและถ้ายิ่งเป็น Wildtrak ด้วยนะครับ375,000 รถปี14อ่ะรถปี14แล้วไงพี่ดูสภาพรถผมก่อนนะครับพี่ดูสภาพรถผมก่อน อันนั้นเขาไปเติมน้ำมันมา ได้น้ำมา ปีเก่าก็ไม่กลัวครับ สวยพอครับบอกเลยสวยพอ บริการหลังการขายมีนะครับไม่ได้ขายขาดนะครับ รับประกันสุดสายตาอย่างที่พี่ฮิมบอกนะครับไม่มีนะครับผมทำคลิปเป็นไอ้นี่เฉยๆคอนเทนต์เฉยๆนะครับถ้าคลิปช่องผมนะอะไรนะรับประกันสุดสายตาไม่มีนะครับที่ร้านรับประกันให้จริงๆนะครับแล้วก็มีรับประกันหลังการขายรวมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกัน5 โมงละ ใครอยากชมอะไรก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ อยากต้องการรถอะไรนะครับ บางทีคนเรา มาไม่ทันไลฟ์ก็ฝากติดตามพวกผมด้วย ไม่ว่าจะเป็นบ้านดำบ้าน อะไรวะเนี่ย บ้านฟ้า บ้านดำบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านเขียวนะครับ อูอู เออูนะฮะ อีออกนะฮะ ก็ติดตามได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ แอดไลน์มาเพื่อไม่ให้พลาดสิ่งดีๆ ในเรื่องของแคมเปญพิเศษในการออกรถรวมถึงรถ เข้าใหม่นะครับ หรือแม้กระทั่งจะมาลองสอบถามดูก่อนก็ได้เงื่อนไขการออกรถนะครับเผื่อวันหน้ามีโอกาสก็ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะแล้วก็ สั่งรถได้ ร้านรถยนต์ที่นี่นะครับ สั่งรถได้ ผมบอกแค่นี้แหละ ถ้าคุณเอาจริงนะ สั่งรถได้ สั่งสเปคมาได้ ผมก็จะพยายามหาให้นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ นึกถึงรถสวย นึกถึง AK CAR แล้วก็พรุ่งนี้ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้โชคดีนะ เศรษฐีคนไหนก็มาแวะเวียนเยี่ยมเยียนผมด้วยนะครับ ฝากอุดหนุนสักคันหนึ่งนะ <laughs> ขอตัวไปก่อนนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม